ก็สวัสดีครับ ยามเช้าครับมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกครับ มื้อนี้ก็มาใส่เบ็ดครับใส่เบ็ดเหยื่อฮวก มื้อนี้ก็มาใส่อยู่กุดนี่ครับ มื้อนี้ใส่สองหม่องนะครับพี่น้อง ก็ใส่อยู่กุดนำใส่อยู่ซี่ครับ หลังละโอ้หม่องละ ยี่สิบหลังนะครับ แต่ก่อนน่ะตั้งใจไปใส่ซิวซี่เพิ่นแหละครับพี่น้องว่า ไปซี่กับน้ำมันขึ้นหลาย แล้วผม มันหาหม่องใส่บ่ได้ครับ น้ำมันขึ้นไปในป่าแล้วก็มันหก ขี่เหือไปก็หาหม่อง ช่องใส่บ่ได้แล้วครับใส่ได้ประมาณยี่สิบหลังแหละครับ เบ็ดมันเหลือบ่บ่หมดก็ เลยมาใส่อยู่กุด ประมาณสิบกว่าหลังนี่แหละครับอยู่นี่ พาพี่น้องไปลุ้นเบิ่งครับ มีปลายังถึงเนี่ยบ่ครับโอ้ ยังไปป่ายังคือจังดึง เบ็ดยุบยุบอยู่ครับพี่น้อง เบิ่งครับ นี่ลังนี่ครับ ปลายังเนาะธรรมดาปลากดนะถึกเหยื่อฮวก ปลากดให้ปลาคอเขาปลายังเบิ่ง ปลายัง ก็เห็นขาวๆอยู่ครับ ลุ้นเบิ่ง ปลากดตัวนี้ นี่ หยุดหยุด ปลากดกกดครับ นี่ครับ อืมหมายแรกครับ <laughs> ปลากด อยู่นี่ก็ จากหลังบุนี่ประมาณฮอดยี่สิบบ่ล่ะ อุ๊ย ปลากดปลากด เลยไปหามาใส่ดีๆหลายๆอยู่นี่ ถ้าเบิ่งได้ไปเบิ่งยูซี่นะพี่น้องมีบ่ไปซีก็ได้มีปลาถึกบ่ ครับ อันนี้ก็ย่างเหยื่ออยู่นะครับนี่เหยื่อฮวก ไปอยู่ข้างๆ นั่งนี่หล่อนเหยื่อ บ่ถึกเลยพี่น้อง หล่อนเหยื่อปฏิเหยื่อ สิได้ตัวเดียวเท่านั้นบ่ ปลากดบ่มีบ่พี่น้อง หายเงียบ ครับพี่น้องอยู่กุดก็ได้เบ็ดสิบกว่าลังนี่ครับพี่น้อง ได้ปลากดตัวเดียวครับ บ่หมานเลยครับได้หนึ่งตัวครับไปหลุ่นยูซี่ต่อครับพี่น้อง ยูซี่ก็สิได้บ่สิหมานบ่จัก ตัวสองตัวอีกบ่ เอาพี่น้องมานี่ก็ ลงมาซี่แล้วครับมัน ไปหลุ่นเบิ่งครับ ยูซี่สิหมานได้บ่ พอโตบ่ ใส่อยู่กุดก็ได้ตัวหนึ่งครับพี่น้อง นี่ครับมาซี่ก็ประมาณ จากหลังบนนี่ประมาณยี่สิบหลังนี่แหละประมาณนี้แหละครับ ว่าที่ตั้งใจมาใส่อยู่ซี่แหละหลาย มาก็หาหม่องใส่ยากครับน้ำ น้ำซี่ข้างหลายอย่างน้อยมานี่มันก็ขึ้นไป อยู่ในป่า ก็หาหม่องเสียบเบ็ดบ่ได้อะ เลยไปใส่อยู่กุดน้ำแน่ สิบกว่าหลังครับ บ่มีเลย โอ้ มันกินอยู่ตัวพี่น้องนี่มันขัดปากตัวไหนมันเกี่ยว หน่วยเบ็ดอยู่ครับเนี่ย อืมหมดอยู่ครับหมดติด โอ้เบ็ดเลย เบ็ดบ่มีคมพอหน่อย ครับเอ้าหลังนี่เห็นถืออยู่ครับ ถือป้ายยังคือจังดินหน่อยแต่ ครับ แมบแมบอยู่ <laughs> นี่คือปลาเสียมมัน โอ้ มีปลากดกินเบ็ดครับถือปลาขยง อืม <laughs> ปลาขยงเลย โอ้ตัวนั้นมันถืออยู่นะมันมัน ฟันเสือกจะว่า บ่อยู่นั่นหลังนั้น เอ้ยถือปลาขยงนะพี่น้อง มันอึดปลากดปานนั้นบ่ถือปลาขยง มองก็เป็นตา ปลากดถือดีนี่ โอ้ ว่ามันตี เหยื่อเล่นเหยื่อครับมันเกาะทางนอกท่าน เกาะข้างนอก หลังนี้ก็ขัดปากอีกแล้วครับ ดีดไปเกาะงาใหม่ครับ แต่ก่อนนี่ใส่เหยื่อหวกอยู่ซี่นี่ มันถึกดีเลยพี่น้อง แต่ก่อนก็น้ำมันน้อยบนลายอยู่ซี่นะ หลังนี้ก็ถึกตัวพี่น้อง โอ้อันนี้อันนี้ถึกปลาเสี่ยมครับ ถึกปลาเสี่ยมบ่ถึกปลากดเลย เกี่ยวใหม่นะ หลุดหลุดหลุดโอ้ ดีแน่นะ หลุด ปลาเสี่ยมตัวหนึ่ง ปลาเสี่ยมตัวงามๆเสี่ยมใครแน่อยู่ครับ เสี่ยมตัวงามๆ ก็หล่นเหยื่อหลายอยู่ครับแต่ว่าเบ็ด ผมบ่ได้เบิ่งบ่ได้เปลี่ยนเบ็ดเลยเบ็ดใหม่ เบ็ดเก่า มันบ่คมพอน้อยหลังบางอันก็ บ่มีคมพอน้อยลูก ได้ พี่น้อง หายเบ็ด โอ้ยสิถอดคันไปแล้วพี่น้อง บ่เห็นเลย นี่ เบ็ดใส่อยู่นี่หายพี่น้อง ต้องใส่ถึก ถึกแต่ป้ายใหญ่สิมากินก็ถอดคันเบ็ดไปแล้ว บ่เห็นเลยเนี่ย ถ้าดึงไปสายบุญ ป้ายใหญ่แล้วสิ มากินครับมาดึง ถอดคันไปเลย เงียบ อ่ะเสียดายเนาะ โอ้ยถือปลาเสียมอีกครับพี่น้อง ปลาเสียม ไตรตระโอนเด้อตรอน ปลากดบ่กินเบ็ดอีหลีครับ ปลาเสียมอีกแล้ว ปลาเสียม ธรรมดาเหยื่อฮวกนี่ก็ ปลากดนี่ครับปลากดปลาเสียมนี่ ปลาคอปลาดุกก็กินครับ มื้อนี้บ่มีเลย โอ้พี่น้องมื้อนี้มายาม เบ็ดก็บ่คือดอกพี่น้อง บ่เคยหมานดอกครับ อยู่ซี่ก็บ่ถืกครับ มีทอดเฮ็ด ทอดเบ็ดหายไปหลังหนึ่งครับ สงสัยป้าใหญ่แหละ สิมากินปลาน้อยที่ถืกเบ็ด โอ้ถืกบ่หมานครับได้ปลาเสียมสองตัวอยู่ซี่กับปลาขะแยงตัวหนึ่ง อยู่กุดก็ได้ปลากดตัวหนึ่งครับ ใส่สองหม่องเหมือนครับ บ่หมานดอกครับ มื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ จะหาคลิปมาให้พี่น้องเบิ่งไปอีกเรื่อยๆเลยครับ แต่หายากอยู่เด้อครับพี่น้องเดี๋ยวนี้ก็หาหยังก็บ่ค่อยได้บ่ค่อยหมานดอกครับ เงียบเหงาเลยครับ มื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ